สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เราก็เช่ารถคันสีแดงคันนี้นะคะ เราจะมาเที่ยวที่แคว้นคานาเรียค่ะ แคว้นนี้ก็จะมีเกาะ ห้าหก เกาะเลยนะคะ และที่มีลูกศรชี้นั้นก็คือเกาะลานซาโรสที่เราก็มาเที่ยวนี้แหละค่ะ เกาะแห่งนี้มีอัลดี้ด้วยนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตของเยอรมนีค่ะ และที่หน่อยถ่ายรูปให้เห็นนี้เป็นกล้วยนะคะ กล้วยที่เจริญเติบโตบนเกาะนี้เป็นกล้วยสีแดงค่ะ ของขายในอัลดี้นะคะเพื่อนๆ และก็มีนางแบบค่ะ นั่งรถมาเที่ยวนะคะอ่าอย่างที่บอกเกาะนี้เป็นเกาะภูเขาไฟนะคะ ภูเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ จะไม่มีเขียวจะไม่มีต้นไม้เกิดขึ้นนะคะ ลักษณะภูมิประเทศเป็นกึ่งทะเลทรายนะคะ และเกาะแห่งนี้ที่อยู่ในแคว้นคานาเรียนี้ก็อยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ น้ำทะเลสีเขียวเข้มสีน้ำเงินเข้มเป็นสีเตอร์กีนี่นะคะ ก็อยู่ทางตอนเหนือของเกาะนะคะ เพื่อนๆคือสิ้นสุดทางรถวิ่งแล้วไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าจะไปพื้นที่อีกบริเวณหนึ่งก็จะไปนั่งเรือเฟอร์รี่ไปนะคะ แล้วก็จะเป็นมหาสมุทรทั้งหมดเลยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นมหาสมุทร อีกฝั่งหนึ่งของเกาะนั้นจะเป็นวิวทิวทัศน์ภูเขาไฟหมดเลยค่ะ ที่บริเวณตอนเหนือของเกาะแห่งนี้นะคะสีน้ำทะเลสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ และเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวมาค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะเช่ารถขับเที่ยวรอบเกาะแล้วก็มาเที่ยวตรงนี้กันนะคะ หน่อยก็จะถ่ายรูปให้เห็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็จะเห็นทั้งภูเขาไฟนะคะ เป็นหินเป็นอะไรแบบภูเขาไฟ ร้อนก็จริงแต่ว่าไม่มีเหงื่อออกนะคะ เพื่อนๆ ก็จะ อากาศดีลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะ และนี่ก็ให้เห็นอีกมุมหนึ่งนะคะ จากมุมสูงบนจุดที่เราไปเที่ยวนั่นเองค่ะ นี่มุมสวยมากๆ เป็นจุดสิ้นสุดทางตอนเหนือของเกาะนะคะ เขาก็จะให้เห็นว่ามหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ น้ำทะเลสีน้ำเงินเข้มนี้สวยงามขนาดไหนแดดออกถ่ายรูปมาแล้วได้สวยมากเลยค่ะ อืมและนี่ในบริเวณที่เที่ยวแห่งนี้นะคะ ก็จะมีร้านซูวเนียร์มีห้องน้ำร้านชากาแฟนะคะ มีจุดชมวิวให้ชมด้วยนะคะเพื่อนๆ และที่เห็นนี้ก็เป็นบริเวณจุดที่เรานั่งดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็จะมีกระจกใหญ่ๆให้เรามองเห็นวิวด้านนอกด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มของหน่อยนะคะ แอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มของสามคนพ่อแม่ลูกนะคะหน่อยก็ดื่มเครื่องดื่มอันนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีขนมเค้กต่างๆ มีกาแฟนะคะ และนี่ก็เป็นร้านซูวเนียนะคะเพื่อนๆ ในที่เที่ยวแห่งนี้ก็มีสินค้าจำหน่ายสินค้าที่ทำจากหินภูเขาไฟนะคะ แมกเนตติดตู้เย็นนะคะ ของขายที่ระลึกเสื้อผ้าเสื้อยืดนะคะ เครื่องประดับต่างๆที่เขาทำจากหินนะคะ และก็จะมีสบู่ที่ทำจากอะโลเวราด้วยนะคะ ว่านหางจระเข้นั่นเองนะคะ เกิดขึ้นดีมากในเกาะแห่งนี้ค่ะ มีจุดนั่งชมวิวนะคะ ในบริเวณแห่งนี้ นี่วิวบ้านด้านนอกอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นภูเขาไฟ คลิปนี้สวยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นถนนจากมุมสูงเลยนะคะ แล้วก็ เป็นประเทศที่สวยงามสะอาดมากเลย ถนนหนทางที่เราขับรถผ่านนั้นสะอาดขับรถได้สะดวกสบายมากเลย การจราจรก็ดี แล้วก็ถนนไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะคะ ถึงแม้ว่าสภาพภูมิประเทศจะเหมือนผิวดวงจันทร์นะคะ แต่ถนนนี่คือเรียบมาก ไม่มีหลุมไม่มีบ่ออย่างที่พูด แล้วก็ขับง่ายการจราจรก็ ไม่ติดขัดนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวเกาะท่องเที่ยวก็ตามนะคะ ทุกคนก็มีระเบียบวินัยในการเที่ยวในการเคารพกฎของเมืองนั้นๆค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นถนนหนทางตามหมู่บ้านนะคะ ที่เราขับไปเที่ยวที่ตอนเหนือมานะคะ แล้วหน่อยก็เอาวิวทิวทัศน์ที่เราขับรถผ่านนั้นมาให้เพื่อนๆชม เพื่อนๆลองดูภูมิลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขาไฟนะคะ เพื่อนๆก็อย่างที่บอกคือไม่มีต้นไม้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นต้นตะบองเพชรนะคะ แล้วก็ ไม่มีต้นอะไรอีกเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ความเขียวจะไม่ค่อยมีน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคของเกาะแห่งนี้เขาก็ใช้วิธีทำน้ำทะเลให้กลายเป็นน้ำจืดนั่นเองค่ะ คือแยกเกลือออกแล้วก็เอาน้ำนั้นมาตามท่อต่างๆ แล้วก็แจกจ่ายไปตามบ้านเรือนตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ให้คนได้ใช้กันค่ะ แล้วก็ ดูวิวทิวทัศน์ต่อไปนะคะ เพื่อนๆตื่นตาตื่นใจนะคะ อย่างที่บอกอากาศของเกาะแห่งนี้อยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาในช่วงเวลาที่เราไปนะคะ แต่ว่าลมพัดเย็นสบายไม่มีเหงื่อออกเลยค่ะ และต้นไม้ที่นี่ก็จะเป็นต้นปาล์มดอกเฟื่องฟ้า ต้นกระถิน ต้นก้ามปูนะคะ เพื่อนๆ ต้นไม้ก็จะคล้ายๆบ้านเราค่ะ มีแบบคล้ายๆบ้านเรา เพื่อนๆดูถนน ถนนขับง่าย แล้วก็ถนนสวยมากเลยนะคะ การเกิดอุบัติเหตุนั้นมีน้อยมาก การตกเขานั้นก็มีน้อยมาก อ่า เพื่อนๆก็จะเห็นน้ำทะเลมหาสมุทร แล้วก็จะเห็นพวกบ้าน พวกโรงแรมรีสอร์ทนั้น เขาจะทำเป็นสีขาวนะคะ ตัดกับน้ำทะเล ตัดกับภูเขาไฟที่เป็นสีดำมองแล้วสวยงามมากเลยค่ะ เนี่ย ในขณะที่แฟนเราขับรถไป เราก็ถ่ายวิวทิวทัศน์ไปนะคะ เพื่อนๆ สวยงามนะคะ แล้วก็เดินสะดวก เดินทางสะดวกสบาย ห้องน้ำสาธารณะต่างๆก็สะอาดมากๆค่ะ อ่า ใครที่ขับรถมาไม่ได้มีแต่ชายหาดสีดำนะคะ ทรายสีขาวก็มีเราขับรถผ่านบริเวณตรงนี้ก็เป็นทรายสีขาวเช่นเดียวกันค่ะ นี่ชมวิวทิวทัศน์ต่อนะคะ ตรงไหนที่มีแหล่งท่องเที่ยวสวย ก็จะเห็นรถของนักท่องเที่ยวจอดแวะชมนะคะ เพื่อนๆ เราเห็นเขาจอดเราจอดบ้างนะคะ แล้วก็มาชมวิวทิวทัศน์ค่ะ อ่า บางครั้งเราก็มาตามโบรชัวร์นะคะ บางครั้งเราก็มาตามคำแนะนำนะคะ ในแต่ละประเทศเขาก็จะมีจุดเที่ยวจุดที่นักท่องเที่ยวไป จุดที่มีขึ้นชื่อ จุดเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่ขึ้นชื่อของประเทศนั้นๆ หรือของเกาะนั้นๆที่ว่านักท่องเที่ยวไปนะคะ เราก็จะไปตามนั้นค่ะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าจะอยู่บนเขานะคะ เพื่อนๆ แต่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะตกเขานะ ถนนหนทางขับง่ายอย่างที่บอกนะคะเนี่ยถนนเล็กๆแบบนี้แต่เขาก็มีวิธีการหลบหลีกกันนะคะ ถ้ามีรถฝั่งตรงข้ามมาเขาก็จะมีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน รู้จักหลบหลีกกันค่ะ ก็ขับกันได้สบายๆมากๆเลยนะคะ วันที่เราไปเที่ยววันนี้ก็แดดออกนะคะ ก็ได้ภาพที่สวยงาม การถ่ายภาพที่มีแดดออกก็จะสวยงามค่ะ โอ้ยวิวภูเขาไฟชอบชอบค่ะเพื่อนๆเห็นไหมต้นปาล์มกระหลอมกระแหลมที่เกิดขึ้นนะคะ อืม เขาก็ปลูกองุ่นได้นะคะ เพื่อนๆปลูกกล้วยปลูกมะละกอปลูกแก้วมังกรได้เหมือนกันค่ะ ก็จะมีผลไม้ของเกาะนี้ขายตามตัดท้องตลาดนะคะ ในหมู่บ้านชนบทของเกาะแห่งนี้ก็จะมีร้านอาหารบาร์คาเฟ่มากมายนะคะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ แล้วก็หน่อยก็ได้ดื่มน้ำแก้วมังกรเอ้ยไม่ใช่ น้ำจากเอ่อ อะไรนะตะบองเพชรค่ะลูกตะบองเพชรน้ำคั้นจากลูกตะบองเพชรอร่อยดีค่ะเขาก็ปลูกได้บนเกาะนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าบางพื้นที่ก็จะมีสีเขียวนะก็จะเห็นคล้ายๆต้นกระถินต้นก้ามปูนะคะก็จะมีสีเขียวเกิดขึ้นมากมายก็จะมีภาคเกษตรกรรมเช่นเดียวกันค่ะที่สีดำๆอย่างนั้นเป็นภาคเกษตรกรรมเขาจะปลูกอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะเพื่อนๆก็จะเห็นต้นไม้มีหลอมแหลมมีหมอกด้วยนะคะบางทีเราขับรถขึ้นที่สูงก็จะมีหมอกลงมาเหมือนกันหมอกมาจากทะเลนะคะก็มีลมทะเลพัดมาเย็นสบายมากเลยนะคะลมพัดมาจากมหาสมุทรนั่นเองค่ะอย่างที่บอกคือไม่มีเหงื่อหายใจคล่องไม่ร้อนอบอ้าวค่ะเพื่อนๆสบายมากเลยแต่งตัวแบบสบายๆ